มีบางสิ่งเหยียบไว้ใต้รองเท้า สร้างภาพเร้ากลวงใจ ใช่ดังฝัน เก็บความจริงซ่อนไว้ตรงไหนกัน ในอกสั่นหวั่นหวังหลั่งน้ำตา นี่คือการน้อมไหว้อย่างเสแสร้ง หวาดระแวงระวังไว้ปลอดภัยกว่า เห็นวันๆจับกลุ่มนั่งนินทา คอยเลียแข้งเลียขาเข้าหานาย ฟังคำพูดหอมหวานปานน้ำผึ้ง ความในซึ้งส่วน ขอโทษค่ะความในซึ้งชวนแสยงสุดแหนงหน่าย มือที่ยื่นมาจับฉากอันตราย ความคิดร้ายปนผสมลมหายใจ คุณความดีเหยียบไว้ใต้รองเท้า ความชั่วซ่อนร้อนเร่าช่างพราวใส ชมกงจักรงามดังบัว เห็นทั่วไปคุณธรรมร้างไร้ในใจคน หลังตอกบัตรแต่ละวันเกรอะกรังแห้ง พื้นหัวใจแตกระแหงดั่งแล้งฝน เป็นคนดี แปลกแยก แปลกที่คน ต้องฝึกตน ฝึกแสร้ง เพื่อแย่งชิง ลองหยิบยื่นน้ำใจไม่สำเร็จ ขยะเข็ด ขยะแขยงเป็นอย่างยิ่ง จำปรับตัวสอดรับกับความจริง จึงมีสิ่งเหยียบไว้ใต้เท้าตน จึงทำตัวสอดรับกับความจริง มีบางสิ่งเหยียบไว้ใต้รองเท้า ขอบคุณค่ะ